สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วค่ะ สาวลาวหมอนกิว
<laughs>
<laughs> กิวตะหมอนค่ะพี่น้องหุ่นบ่กิว
หุ่นบ่กิว
เออคุณบ่กิวจ้า
มื้อนี้เมนูแนะนำค่ะ
ตำบักหุ่งเฮิม
นำเสนออย่างค่ะมื้อนี้
ตำบักหุ่งเฮิมใส่กับปู
ใส่ปูดองใส่
เออ
ดอง
บักกอกจ้า
อันนี้อีกนี่ฤดูนี้เลยค่ะแกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้จ้า
ขาดบ่ได้เลย
พี่น้อง
เบิ่งกองเข่าเนี่ย
นำเสนอ
แกงหน่อไม้ก็ใส่หัวขิงนะคะ
แม่นค่ะ
ใส่ต้นขิง
กล้องเขาน้อย
บ่ขาแม่เด้อค่ะนี่ <laughs> กองเขาน้อยของอีหลาเองค่ะ
ของโปรดเลยค่ะพี่น้องเนี่ย
มาค่ะ
มากินน้ำกันจ้ามื้อนี้
มากินน้ำกันเลยค่ะ
เป็นตาแซ่บแห้ง
มาจ้ะ
เอ้ยใส่ขิงมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยขิงกับขิงปลาได้ค่ะเนี่ยปวดปวดนะ
ขอเอาตำบักหุ่งก่อนคือตำบักหุ่งก่อน
เอาละเด้อค่ะเด้อมาค่ะ
โอ้ยขอจิ้มหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
อืม พี่น้องตำบักหุ่งเฮิมแซ่บแซ่บ
บางงานจับมาหุ้งเฮิมจ้าใส่อีปูดอง
อืม อืม
รสชาติ จัดจ้านในย่านนี้จ้ะ
ตัวผู้พี่น้องตัวผู้
โอ้ย สดแกงหน่อไม้
พี่น้องรู้บ่ว่า ตำเผ็ดๆนัวๆแซ่บคัก
อืม
นี่แหละจ้ามื้อนี้ครบทีมแล้วเนี่ยซุมื้อก็ครบทีมคือกันแต่ว่า
มือกล่องบ่ได้เข้า
บ่ค่อยได้ออกกล้อง
เป็นมือกล้องว่าที่นินก็เลยฉลองขากล้องไม่ไหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้เข้าน้ำกันทั้งสามปุ่นน่ะเบิ่งวิวในพี่น้องเอ้
มาค่ะพี่น้อง
ย งามคักงามแน่สะอ่อน
อืม อืม
<laughs>
เวลาเก่าเวลาเดิมค่ะพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีดีค่ะมื้อนี้ลม
แดดลมล่มตก
ลมโชยมาเลยจ้ะมื้อนี้
พี่น้อง อันคำเขาคำใหญ่ๆอะ ตาย
มันจะน่าแซ่บๆจ้ะมื้อนี้มา
แซ่บหลายพี่น้องแกงหน่อไม้สด อืม
รู้สึกว่ายุ่มย่ำยุ่มย่ำ
อืม อืม
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แต่ตะเว้นกำลังสิตกดินไหมพี่น้อง
พี่น้อง บ่แม่นอยากตะคนหมาก็อยาก
นะพี่น้อง
พี่จ้ะมันเป็นตำมาหน่อยๆเด้อจ้ะ หลายโจโกอยู่
พี่น้องมื้อกับปูดองเนี่ยฝนตกแหม นี่กับปูออกหลาย
สดแกงทำไมเนี่ย แกงหน่อไม้สดไหมพี่น้อง
เผ็ดแต่ว่าแซ่บจ้ะ
อืม
รสชาติจัดจ้านในย่านนี้ เข้าสามคนมื้อนี้นั่งอังกล้อง เต็มจอเลยจ้ะมื้อนี้เต็มจอเรียบร้อย
ครบทีม
อบอุ่นบ่พี่น้องตับข้างดีครับปะค่ะอบอุ่นอบอุ่นมื้อเนี่ย อืม
พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายจักสิกุ้มหยังใส่เนี่ยก่อน เอาหมาพานไหมพี่น้องกัดตัวแนว
<laughs> ผ่านศาสตร์ผ่านถุง
โอ้ยเนาะ
<laughs> จังว่าเป็นจังไดพี่น้องล่ะเป็นมูลอุยปุยอยู่หมากับพ่อหมา
ว่าจะอยังมาเรียนต่ำโต๊ะเท่านั้นเนาะพี่น้อง
ยามพี่น้องเบิ่งนี่คิดอยากคือกันบ่จ้ะ ยำพัวพัวอยู่แหม
ฝากบักแตงไว้เอาขึ้นกันนะ
พอเฮ็ดให้พี่น้องอยากกินข้าวพอเจริญอาหาร
พี่น้องมีฮอดลูกโดด
แกงหน่อไม้สดใส่น้ำยานางพี่น้อง
สดตอนลูกโดดใส่ หอมหอมเนาะ
สีขุ่นๆซะล่ะ หอมเป็นตาหน่าย
พี่น้องสดลูกโดดใส่ก่อนค่ะ
ทุบต้นขิงลงไปจะหอมบัดนี้
ใส่บักกอกตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่อีปูดอง โอ้ยลมช่วยมาก
โอ้ยลม เย็นเย็น
มื้อนี้ก็สิถ่ายสีไกลๆจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าอยากให้เห็นวิวข้างหลังงามคัก
ทั้งมันสิบ่เบิดกัน
จ้ามันสิบ่เหมือนกันก็ได้ตู้ดอกไก่จักหน่อย
นั่งใต้ต้นไม้พี่น้อง มีหอดแมงกินนู่นใบไม้ใบไม้ปง
มื้อแลงจัดการจ้ะ
มื้อแลงยานได้มาหาจัดการแมงกินนู่นอยู่ค่ะ
มื้อแลงหามีเวลา ได้ไปไต่เขียดพี่น้องสิไลฟ์สดสู่เบิ่ง เพิ่นว่าเขียดน้อยหลายว่าซั่น
ฝนตกแล้วไหมเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดคะพี่น้องเบิ่งดีบ่ส่วนสั้นส่วนสั้นอยู่สามคน
น้ำตำบักหุ่งไหมพี่น้องซ้ำกันแล้วกับอัน
นัวนัวจ้ามื้อนี้
ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนโฮงว่าซั่น
เอากระหงตัวซ้ำพ่อมันมีอีกกับปูเนาะ
น้ำท่วมทงนะพี่น้องเอ้ยไม่หอดอีปู
แม่น ตกทั่วถึงจ้ามื้อวานมื้อก่อนเนี่ย แห้งซุหม่องเลย
เอาจ้ะ แซ่บแห้งพี่น้องขอโทษ โอ้ยแซ่บแห้งพี่น้องทั้งเผ็ด
เข้ากันค่ะค่ะพี่น้องตำบักหุ่งเฮิมใส่บักกอก
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
จะจำคุย
กะลึงทางจำเนาะตัว
พี่น้อง
เราเรียน
บอกกันว่าบ่ให้จำว่าซั่นค่ะ
ปุ่มมันเข้าไปวะเนี่ย จวดจาดเลยค่ะจวดจาด
โอ้ยเนาะคุณน่ะ เอ้ย
ตำบักหุ่งกันบอกให้เฮาว่าอย่าจำเด้อพี่น้องให้คุยเอาพยายามกินลาบเป็ดแหม่บอกเฮาว่าอย่าคุยจำเอาว่าซั่น
มาค่ะพี่น้องมา มันสิเบิด
ผู้อยากเขากล้องนำกันนั่งถ่ายอยู่ทางหลังแล้วพวกนะจ๊ะ
พี่น้องเห็นแขกอัน รับเชิญอีกคนหนึ่งบ่ค่ะบุญนะ อยากเข้าแม่ค่ะ
พี่น้องเบิ่ง ฟันกาแล้วเรียบร้อยขึ้นงามขนาดได้ตอนนี้
เกิดพอดีคักนะ เกิดพอดีเกิดงามคัก
ฝนดีพี่น้องปีนี้ฝนดี
อืม
น้ำใหญ่เป็นบ่น้อง
แคบหมูจ้ะกวบกวบอยู่เสียงยำ
ได้อีกบ่
ไปข้างหลังอย่าของมั้ง
มากินแล้ว <laughs> มาพานพี่น้อง มาพานหมู
พันหมูพันไก่ อืมลมโชยดีดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ
เพิ่มแคบหมูกันจ้ะ
อันใดสอนฉัน ฉันน่ะเที่ยวหลงจะสอนหมู
นี่
หยั่วมันลงไปแล้วค่ะ
ตุ้ยจ้ะตุ้ยไปเลย
นี่เพิ่นนั่นไปซื้อ อันนี้ซื้อมาเด้อพี่น้อง หัวละยี่สิบบาทว่าซั่นซื้อแล้วแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นผักเมืองไทยเด้ว่าซั่น ผักเมืองนอกจักว่ามาจากประเทศใดเนี่ย <laughs> ปีโป้
โอ้ยพี่น้อง
อย่าสะแยงเซียนกันปานนั้นออกมา
พี่น้อง
มันก็จะเข้ากล้องเนาะ
บ่ว่าแต่คนอยากนำตอนนี้หมามายืน มายืนเบิ่งกินทั้งหน้าอย่าเขาว่ากล้อง
เขาห้องกล้อง
กูก็โอ๊ยจำบ่ได้จักอ้วนเฮ็ดจั่งใด <laughs> ลืมข้าวเหรอ จำน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักจำคือกัน แซ่บเด้อค่ะจำน้ำตำบักหุ่งแม่น
คือบ่สดกะมื้อนี้นกพี่น้อง
ก็ก็เรียบร้อยค่ะ
สายสด
แม่นแท้มีโตปลาแดก พี่น้องเอ้ย ว่าแม่น
เขามีสูสายสายหนึ่งสดสายหนึ่งแจ่มสายหนึ่งคุยจ้ะ ครบครบทีมเลย
พี่น้องคือมื้อหน้าทอดปลาแดกหอมๆเนาะพี่น้องมาจ้ำโอ้ยคือสิแซ่บ
จำเบะเบะนะ
กัดบักแตงพวด แซ่บเด้อพี่น้อง
พี่น้องบอกว่าได้แซ่บไหมค่ะ คุยมันได้คำหน่อยไหมค่ะสดไหมคะมันยังได้คำใหญ่
สะใจจ้ะสดเอา
อู้ยมักบรรยากาศ มื้อนี้แฮงพี่น้อง
เย็นมีลมจ้ะ
เย็นสวยสวยอยู่ ตำบักหุ่งเสริมใส่บักกอกเนาะพี่น้องมันก็หอมซั่นตั่วแซ่บคัก อีปูดอง
โอ้ยลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย อืม
พี่โป้ ออกไปสักก่อนนะเร็ว
มาก็อยากเข้ากล้องพี่น้อง แกงหน่อไม้กับเผ็ดพี่น้อง ก็ฮ้อน มาบอกกับตำบักหุงเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ลูลีลูลีติ
ลูลีคัก เบิ่งว่าพี่น้องขี้มูกก็สิออก
เสียเกิดเสร็จรวด <laughs> น้องพี่น้องมันสิเฮียแล้ว
พี่น้อง น้องสิตกซ่านมันเป่าตุยเสีย โอ้ตาย ธรรมชาติดีเนาะพี่น้องเนาะ ตุยมันโหลด อืม ลมมาพอดีพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศโคตรได้เลยเนาะ
แม่น อยากให้แบบ เสียง ให้กลิ่นแบบออกไปเนาะ มันเป็นธรรมชาติเนาะ
พี่น้อง คืออยากบ่จ้า เห็นเป็นจั่งซี้ จักหยังรวยใส่รวยใส่มือสวนสันสวนสันอยู่ แต่ว่าน้ำท่วมทุ่งต่อไปตอนนี้พุ่น <laughs>
โอ้พี่น้อง น้องสิตกซ่านเสียจักบาทก่อน
สาวหลาหมอนกิ้วว่าซั่นพี่น้อง ชื่อนั่น
กิ่วคักอยู่หมอนนอนหลาย
อืม <laughs> เบิ่งหุ่นแต่ละคนโลด
กิ่วแต่หมอนเด้อค่ะ คนบ่กิ่ว
โอ้ยเผ็ด
คันสิลดกัน ก็กินมาหลายแล้วแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาสู้ต่อไปแหมค่ะ
พี่น้องคะ ลดบ่ได้มันลงทุนมาหลายแล้ว
สู้ไปพี่น้องสู้นาละเฮา
ดันนาติ
ดันไปเลย
แซ่บเนาะพี่น้อง หยิบก้อยหยิบแกงก็แซ่บคือเก่าแหม่จ้ะ น้ำคนกินแซ่บเนาะ เอาปากก่อน <laughs> เอ๊ะ
แล้วมันก็ลงหมู
จังนั้นกับว่าเศร้าของหมู
นะ
พี่น้องเอ้ยมันหลายแนวจักสิกินอันใดแน่
ลูลีหลายจนว่าหลงอันหลงแนวกินเจ้าของไหมคะ
อืม หลงสน
เผ็ด
กินอยู่ยังท้องห้องใจ
โอ้
เขาแรงได้นี่จ้าพี่น้อง บ่เกี่ยวกันได้กับเขาเดือกกัน จักหน่อยเดือกๆหาอยากกันลูกขึ้นมากคือเก่าล่ะจ้า แนวคนกินดูเนาะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นพากินสามเจ้าของกินห้า
พี่น้อง ตอนหาก่อน
พี่น้องเบิ่งแน่แกงหน่อไม้
แนวมา มึงเนี่ยเปียง
ฮ้อนๆ
ฮ้อนหลายพี่น้องโอ้ยทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ใส่กันบัดที่นี่
พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ขิงแน่นี่จ้าขิงแน่นี่
หัวขิงจ้ะ
ขิงปลา
พี่น้องผู้อยากร่วมวงก็อยากร่วมวงนางอื่นมาอึกๆจัง <laughs> อดใจไว้ก่อนเด้อล่ะ เวลาอดใจก่อนเด้อ โอ้ยตาย
โอ้เผ็ด นักนักแน่บักแตงจ้ะสู้เผ็ดนำเขาบ่ไหวเขากินเผ็ดอีหลีทางเนี่ยบักพริกมันจักสามสิบสี่สิบเนี่ย
เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังบ่ใครเผ็ดปานใดเด้อจ้าคันแบบว่าตำซั่วๆตำทะเลเนี่ยโว้ย อ่าจังซั่นล่ะมื้อนี้ก็ส่งสิได้ลงฮ้านพี่น้อง ลำมาโดนแล้วจ้า สิได้ไปเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายอีกจ้าบัดนี้
มีภารกิจอีกทางหน้า
จ้า ส่งสิอิ่มไปนานแล้วล่ะก็มื้อนี้ก็
อาจ้ะ
ลาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องมื้ออื่น
ค่ะ
มื้อฮื้อก็ก็สิมาถ่ายอีกก็สิพ้อกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจั่งใดก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยว
กดไลค์กด
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
แชร์
แชร์
กดแชร์เฮาเด้อค่ะ
ไว้ลืมพี่น้อง
<laughs> กดติดตามให้เฮานำเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปพี่น้อง
ค่ะ ค่
จ้ะ
เบิ่งเนาะ
ะ
ค่
จ้า
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย